แม่มื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ออกพาทงนะ พามาติดตามบ่าวดอนนอนนาครับ เอฟซีทุกท่าน เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งปลาหากินเขาทงครับ อันนี้ห้วยสารเขียว นี่ครับ เอ้ย หม่องนี้เพิ่นไปเบรกสูบน้ำใส่ต้นนี้เพิ่นปิดรถดิน นี่ครับ บรรยากาศตรงไหนตรงนา เดี๋ยวไปเบิ่งสาปลากันอยู่นี่ครับ นี่บวกสาง ว่าเอาแต่อึกอักอึกอักกันแล้ว นี่กี่ซ้อนบ่
ลมไหมครับ ลม ลม
โอ้ย บ่คือหรอกท่าน เสียงอิหยังจวดจาดจวดจาดทั้งหมด มาตรฐานอยู่แล้ว โอ้ สาใส่มันจะซิวอยู่ติ
มีครับ มี
โอ้ นั่นน้ำลักต่อก่อนก็ได้ มีมีดบ่ ฮะ
มีถุงไฟผม
โอ้ มีอยู่รถ เอาเบิ่งไอ้บวกครับ น้ำขอนแล้วมันเลี้ยง พาแบบว่า ไอ้ขอดปลากินเข้าไป ครับ นี่ปรับภูมิทัศน์ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดละโงกครับพี่นี่ ไอ้ มึงสิไปรีอยู่ไสเตี้ย <laughs> เรื่องหมอตัวนี้ไหม โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ปิ้งเอาก็ได้ ครับ ไปห้องกำลังดำเนินการ
รุ่นนั้นละจะเอิ้นเอาเลยทางไหนเนี่ยละจัน
บกไปแล้วรอบหนึ่งติ ท่านบก
บกไปรอบหนึ่งครับ
ดังก็บ่หลุด ล็อกแล้ว นั่นดิ <laughs> โอ้ ตก เอา งัดสางขึ้นแล้วทีนึงติ งัดขอบขึ้นไป
แม่น
โอ้
นี่ขอบ
เดี๋ยวมันมีปลาปะ
เขาได้งัดทั้งใต้ขอนนี่เลย ผมบ่ได้งัดเสียเลย
พี่
งัดแต่ซ้ำนี่นี่
แต่ว่าเห็นมันไต่ๆลงมาเหมือนอยู่ แต่ว่าเป็นปลาหยัง
เช้าวิ่งก่อนเลยเนาะ
รอยห้อยเปงน้ำนะฮะ
เช้าวิ่งก่อนมันหนักน้ำมันหนัก
เออก็ได้ ปึ๊บ
ย่านวิ่ง ไม่เลย
นี่เขาขวดกินปลาเป็นนะ
พอกินหลายรอบอ่ะ
กินหลายรอบ
ไม่ตกใจไหมเฮ้ย
แจ้งเดี๋ยว
นี่มันอัน
แจ้งไปนะไปหาก้นหลุม เกี่ยวนี่ก็
เงินให้
ตำสมเสียไว้นะ
พลังเลย
พลังไว้เขาเข้ามาแล้ว เริ่มตะกุว่ะ เดี๋ยวไป
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนออกว่ะ
เดี๋ยว
โอ้โอ้ไปเลย ฮะโอ้ เขาไปกันลั่นปั๊บโรเตีย
เออ เนี่ยเสีย
เอาคอ หมานต้น เปียงน้ำห้อยเปียงน้ำมาดิ
เขาจะเป็นไงครับ
ห้อยมันไหลลงมา โอ้ยเสีย สุด เอาลูกดิ โอ้ ตาเจ๊ วิ่งมุ่งหมดนั่นละ โอ้ ลงไปแล้ว
บอกอย่างนี้
ปล่อยข้ามมึง ยัก <laughs> อย่าไปบ่ายแห้งเงื้อเจียโอ้ยแมนของอยู่ไปบ่ายเหรียญเนี่ยเจีย
ของเหรียญแล้ว
เก็บวันคมทำมัน เข็ม
นี่นังจังเลย
แหลมปิดเลย น้อยน้อยน้อยทำนี่แหละ มุ้ยไงว่าเท่าไรดอก เดี๋ยวจะผมแอบเดี๋ยว
จับยาก
ไปเบิ่งกันนะ เห็นเด้ ไปลุกนี่
ไปก็ปลาเค็ง นี่เขากินกันนะ
นี่โอ้ ทำนี่แล้ว กำลัง หอม เรียบร้อย โอ้มีหรอก
ต้องมีปก
กวนๆมันก็ได้กวนๆมึงนี่กูกัน มือเช้าๆเราก็สาดออกเลย โอ้ถ้าเป็นปลาชูช่วงหนึ่งเนาะช่วงนี้ ช่วงสาทุนตุ้งคำไหม ช่วงไม่ได้หลายไหม
แม่น
ตอนเอาไปใส่อีกวะ
บ่ผมไม่ได้วิ่งมาตรงกับแม่
โอ้นกอ่ะนกนี่นะ
นกมากินเบิดจังหวะ
โอ้
เอาเบิดเลยปลาชูนี่ตัวใหญ่
ว่าหันบ่หันบินวนอยู่ตอนเขามาน่ะ
ผมเห็นปลา
นกปากห้างกับนก คอเงาน่ะ
ปลาชูเพียบเนาะนี่ตรง
โอ้จะเสียดาย
นี่สาผม ชู ไป เอาด่างมาใส่อ้วนทานน้ำหนึ่งใส่สิ ก็จะได้ ออกทำอะไรได้วะ
ได้อยู่แล้ว
มันบ่แม่นว่าโอ้ไม่ซื้อมาสานะ โอ้ โอ้ หากินกันเนาะ
ไอ้ว่าต้องไปตักหลายมันเลย
ต้ม
เดี๋ยวก็ต้องตักต้มเลยโอเค ได้แล้ว ทำนี่แหละ
ไม่ปลาอยู่
ใส่เสาลงไป
นี่พออยู่
เสาน้ำห่างๆพอแล้วทำมันไม่ต้องใส่หรอก
พอจริง
มัน
ลุกไม่สิ โอ้ปลาดุกตัวไหนโอ้
โอ้
ฮะ จังอยู่
ปกติ
พอได้ครูผมเหรอ
บัดเสาไป ถือว่าดูกี่
ดูมันบดินตอนนั้นน่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ดี
พูดอะ
ที่ดูได้ว่าไป
เหมือนกันตัวเนี่ยพี่ เฮ้ยเนี่ยโอ้ย
นี่
โอ้ยเอามาว่า มีเลย มีเลย นั่นดินนี่วิ่งอยู่นี่
เดี๋ยว มันเป็นไหนปลาดุกเป็นจังไดตุ้ง
เดือดหน่อย โอ้
อ่อนเนี่ยมันปลาดุกวะ
ต้องกะว่า
น้ำออกอยู่วะ น้ำออกด้วยนี่ไหม
น้ำฮะ
น้ำออก
น้ำออกน้ำซึม
น้ำออก มันใสไหม
นี่เราลึก น้ำใต้พื้นดิ
เนี่ยเขาเบิ่งกับหัวมันน้ำออก
ไม่น้ำนี่เนาะ
ใส
ผมก็ว่าอยู่ เห็นไหม
เนี่ยมันใสไหม เดี๋ยวเบิ่งเด้อไปว่าถ้ามัน มีเพิ่ม
ดีแล้ว โอ้
ผมทั้งพี่
บอกมันนั่นต้น เดี๋ยวปลาดุกนี่ถือว่า
โอ้ย
เนี่ยมันต้องหาชำนาญปลาดุกหน่อยมันต้องเขาก็จะไป เถือมัน
ไม่ได้ปลาดุก
วิธีจับเลยผมจับ ค่อยๆลูบมันไปกันแหละจะไปแข็งใส่มันแข็งมันก็สะบัดกันแหละ
ลูกโดดเลยสิ
เมื่อยไปจับมันนอนลงเขา จับนมมันว่า
ทำปึ๊บเลยที
เว้ย จับหอยยังไงมือปัดหนีเนาะ เดี๋ยวผมหูจมมือจมเก้ามันนี่ขึ้นแห้งอยู่ครับ มันก็ไหล
อ๋อไหว รอเลยอะ น้อยนี่เนี่ย
นั่นนี่แล้ว
เอาไปนี่ ไอ้ตัว
เอายากก็เนี่ย มาเกี่ยวขอนไม้เดี๋ยวมันแห้งมันคงไป ขอน
เอ้ยน้ำใสๆมันอยู่นี่ ไหลแห้ง
เห็นป่ะ ว้าย
มันใสเลย นี่ ต้องสังเกต
โอ้แม่นอีหลีว่ะ
แต่มันบ่ ถ้าน้ำมันแม่น
บ่แม่นบ่แม่น
เนี่ยออกใสๆน่ะใสเลย
มันออกจากขอนไม้ไหม
มันออกจากขอนไม้ขอนใดนี่แต่ว่ามัน
หุ่น
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีนึง
แม่นให้มันแห้งโอ้ยมันกล้ามมันไว้เดี๋ยวไปหูถ้ามันเพิ่มแสดงว่า
ถ้าขวดเป็นบวกไปนี่เพิ่มแม่นเลย
แม่นโอ้ยโกยโกยเห็น
มันออกติดๆแล้วแม่นเบิดเลยไหลมาห่วย โอเค ครับได้แล้วครับพี่น้องมานี่ เดี๋ยวไป
ไม่ประมาท
ได้ปลาแล้ว
ที่เด็ดหน่อย
เดี๋ยวไป ดำเนินการต่อครับกินข้าวเที่ยงกัน เรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดภารกิจแล้วเดี๋ยวไปได้ตัวตรงแล้ว โอ้
ฟัง
ขึ้นไปเบื้องหน้าแต่ได้อยู่ บวกสังลุยกันอีกเพื่อนเลยวะ
บวกจาง
นะมันนกตัวว่านกกะที่กินเบิดแล้วล่ะคิดว่า คนบ่ไปเฝ้านะ ตอดไปต่อมาปลามันบาดเด้
แม่ครับแม่น
ปลาบาดแล้วก็ตาย สมมันแหลม เอา ปั๊บ
นั่งของ
ทางของ เอา กระบอกเบิดดอก เอาตัวปูตัวนี้พอได้ปิ้ง เพราะว่าเอาหมูนั่นเขาจะไปเฮ็ดอย่างอื่น นี่หม่องวางวะ เดี๋ยว
พอ สูงเสาเกียร์เลย ไม่ได้หีบตัวนี้
เฮ็ดหีบก่อนเลย เดี๋ยวปั๊บ เอาใหม่มาอีกอัน หัวตอนี่แหละ ครับ กำลังอีก ปิ้งปลาครับ นี่ ปั๊บ ได้แล้วพูน เตาถ่านพูน ดังไว้แล้ว โซ่ไว้ นี่ครับ ช่อนนั่นแหละ เอาแต่ปลาดุกก็ได้ ปลาดุกเนาะ เออ ปลาดุกก็ได้ ครับ นี่ ปิ้งปลาดุก หอมๆ จักสองหีบ หีบเดียวก็แล้วแต่ พอได้กินแกล้ม เดี๋ยวพันนี่ตำเนี่ย รอปลาสุกก่อนเนาะ
รอปลา ปลาโซ่
เดี๋ยวนี่ เตรียมไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวสิกินกันอีกทีนึง คุณกำลังปิ้งปลาครับ บ่าวดอน ยามคืนนี่อากาศเย็นดีเลยเนาะ เอาโซลาร์เซลล์ เออ โอเค นี่ หันข้างใส่คือปิ้งปลาครับ รอสักครู่ครับพี่น้อง ปิ้งปลาสุกก็เติมตำส้ม พริกอีกด้านหนึ่งนี่กินเลย บรรยากาศริมห้วยหากินเขาทงครับ แต่เป็นหนังตะนั้นร้านอาหารหลาย โรคปอด <laughs> โอเคครับ นี่อาหารจะตำบักหุ่งอีก เยี่ยมมาแล้ว